ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับเวียงนฤมลทนไม่ไหวโดนแฟนเพลงโยนขวดขึ้นบนเวทีลั่นว่าอาชีพของเราก็มีความเสี่ยงเหมือนกันยุ่นนอกค่ะอุ้ยเสี่ยงอีหลีเสี่ยงคักเสี่ยงแน่และที่สำคัญพี่น้องครับผมแฟนคลับแฟนเพลงบ่หูจักความคักเรื่องเล่านี่มันเป็นแนวใดปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟังเฮ้ยซุ่มบ่ได้หนังสือ สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระนะครับพี่น้องครับผมถือว่าเป็นประเด็นที่หนุ่มเจียระกับบ่ค่อยโอเคปานใดเลยสำหรับมื้อนี้นะครับเวียงนฤมลทนบ่ไหวเราพี่น้องครับหนุ่มเจียระกับทนบ่ไหวถ้าเกิดแฟนเพลงเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้พี่น้องครับผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะเออมันบ่แมนมันบ่ถูกต้องเดี๋ยวหนุ่มจิระสิโอสู่ฟังพี่น้องครับมันเป็นแนวใดฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ร่วมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะครับผมเวียงนฤมลออกมาบอกแบบนี้เลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบอกว่าอาชีพหมู่เฮาก็มีความเสี่ยงหลายอยู่เนาะค่ะเสี่ยงแบบใดล่ะพี่น้องครับเรื่องเล่าเป็นแบบนี้เมื่อนั้นมาทำการแสดงที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งเจ้าภาพได้เชิญแค่ญาติและเพื่อนๆมาร่วมงานซึ่งก็คืองานภายในพี่น้องครับเจ้าภาพน่ารักมากค่ะใจดีและให้เกียรติทีมงานเวียงมากค่ะเวียงเล่นตามสคริปต์เพลงประมาณเวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีและก็ร้องตามเพลงที่ขอมาขอเพลงได้มากก็ร้องให้ยกเว้นเพลงที่เออคือขอมากก็ร้องให้เพราะว่าเพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์เท่านั้นพี่น้องครับเออสคริปต์เลยเวลามาประมาณสิบนาทีแล้วค่ะเออก่อนหน้านั้นมีผู้มาขอเพลงบัตรที่ไหนพี่น้องครับผมเอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะคือเพียงศิลปินเขาเจ้าก็สิเตรียมเพลงเตรียมสคริปต์ไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไว้แต่ก็สิเว้นช่วงไว้ว่าเออเพื่อเพื่อเจ้าภาพเพื่อแฟนคลับเพื่อเพื่อนเพลงหน้าเวทีมาขอเพลงก็สิได้เออเอาเวลานั้นเฮ็ดให้เอาเวลานั้นร้องให้พี่น้องครับผมแต่ว่าร้องให้บางคนมันก็ต้องเข้าใจได้พี่น้องครับว่าศิลปินบางคนเนี่ยเขาเจ้ามีลิขสิทธิ์บางเพลงมันร้องบ่ได้บางเพลงมันร้องได้พี่น้องครับผมบัดที่นี่ซึ่งคนที่มาขอพี่น้องครับมาขอในผลงานเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์ของค่ายอื่นซึ่งบ่สามารถร้องได้เวียงบ่สามารถร้องเพลงนี้ได้พี่น้องครับเวียงก็เลยร้องเพลงอื่นแทนในสคริปต์เพลงมื้อนั้นเป็นสคริปต์ก่อนเตยซะส่วนใหญ่ค่ะหน้าเวทีก็สนุกสนานพี่น้องครับส่วนหลายคนจ้างเวียงนฤมลไปกับจ้างผลงานเพลงเอียงล่ะหมอร้องหมอล่ำส่วนตัวเออหักล่าแน่หรือว่ายังก่อ หักบ่ได้แต่ลืมอ้ายบ่ลงนี่ว่อนปูล่ำโขงจังสิหรือว่าเป็นก่อนร้องก่อนล่ำเลวตะหักนาลีวลาวดีเอ้ยมันมันเพลงเวียงหลายเพลงเวียงนฤมลหลายแต่ว่าเอ่อแฟนเพลงคนนี้ เอาไงคือ สอเอือกอเออ อยากได้เพลงที่บ่คือหมู่พี่น้องครับผมโอ้ยคักบุ้ยแน่อีหลีพี่น้องครับผมเออซึ่ง สิ่งที่ขอมากก็คือเพลงหยังเพลงที่ขอมากคือหยัง เออเวียงบอกว่า โอ๊ย เฮ้ย ข่อยอ่านเราก็สูนแท้พี่น้องครับผมอืม สิ่งที่ประเทศก็คือว่ามีบุคคลคนหนึ่งพี่น้องครับผมได้โยนขวดขึ้นมาอีกนิดนึงน่าจะโดนหัวนักน้องนักดนตรีค่ะโชคดีที่ไม่โดน และเวียงคิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากที่เขาขอเพลงแล้วเวียงไม่สามารถร้องได้นั่นก็คือเพลงอย่างบัวลอย บัวลอย เจ้าขอเพลงบัวลอยก็เวียงนฤมล เมืองศิลปินบอ คือบ่ได้หนังสือคักแท้ข่อยขอด่าแทนพี่น้องครับอันนี้เวียงไม่ได้เขียน ข่อยขอด่าแทนอีหลีมันไม่ใช่ว่าอยากจะขอเพลงอะไรก็ได้ เข้าใจอยู่ว่าจ้างไปแต่ว่าอุ๊ยคนที่ขออาจจะไม่ได้จ้างนะเจ้าภาพเพิ่นใจดีเพิ่นน่ารักนะ คือเหตุแบบนี้เออคือเหตุแบบนี้ และเวียงนฤมลบอกว่าเวียงกราบขอโทษจากหัวใจในฐานะที่เวียงเป็นหัวหน้าทีมพาน้องๆออกงานและไม่ได้ร้องเพลงตามที่ขอมาค่ะ หากว่าขวดโดนหัวน้องในทีมงานและเกิดอันตรายไม่แน่ใจว่าใครต้องรับผิดชอบเนาะ เออ ขอไว้หลายๆด้วยค่ะอย่าย้อนขึ้นมาถกค่ะ ขอขอบพระคุณพี่ปูเป้เจ้าภาพใจดีที่เมตตาจ้างงานวันนี้นะคะและขอบพระคุณพี่น้องที่ให้เกียรติฟังจนจบสคริปต์ เวียงนฤมลพูดดีข่อยในฐานะของคนที่เว้าข่อยขอเว้าแทนเลยว่า ข่อยเห็นใจแน่ฮู้แล้วว่าบางคนกินเหล้าเมายาไม่ได้มีสตินั่นนี่โน่นโอ้ยอยากฟังเพลง อยากฟังเพลงอยากไปเปิดฟังใน YouTube เออ ไปฟังเอาในโลกออนไลน์ ถ้าเกิดอยากเปิดตามใจเจ้าของนะแต่บางเทื่อเขาเฮ็ดมาไว้แล้วเอาสคริปต์มาไว้แล้วก็ต้องม่วนตามเขาเขาก็สิมีช่วงเวลาป้าปายในให้มุเจ้าได้ขอให้มุเจ้าได้ได้ม่วน อย่าวุ่นวายคักหลายเออเข้าใจอยู่ดอกว่ามีเงินจ้างเข้าใจเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าก็อย่างที่บอกแล้วพี่น้องครับผมเอาคอยบอกไปขอยก็สิศูนย์แท่นขอยสินั่นเที่ยงแท่นเอาอีหลีนี่ความรู้สึกจริงๆเลยเวลาไปงานไปอะไรเงี้ยเราเข้าใจเลยเข้าใจศิลปินแล้วก็เข้าใจแฟนคลับแฟนเพลงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ นั่นแหละตามนั้นเลยนะครับผมนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของเวียงนฤมลพี่น้องครับเอามาบอกสู่ฟังได้พี่น้องเอ้ยกับรายการจักรวาลลูกทุ่งนะครับอย่าลืมพี่น้องครับฝากกดหัวใจฝากกดไลค์และฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วสวัสดีครับ